เตือนข่าวปลอมพายุและพยากรณ์อากาศ 1-6 ตุลาคม 64 กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนไทยฝนเพิ่มกับมีฝนตกหนักบางแห่งแต่ไม่มีพายุนะครับผมรายละเอียดเราไปชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Mainy Channel ครับคลิปนี้เรามาดูเตือนข่าวปลอมพายุแล้วก็พยากรณ์อากาศ 1-6 ตุลาคม 64 กรมอุตุเตือนไทยฝนยังเพิ่มขึ้นครับกับมีฝนตกหนักบางแห่งรายละเอียดเราไปชมพร้อมกันเลยครับผม ท่านผู้ชมครับขอขอบคุณข้อมูลฐานเศรษฐกิจแล้วก็จากแฟนเพจของกรมอุตุนิยมวิทยาครับผมซึ่งก็มีการพาดหัวข่าวว่านะครับกรมอุตุนิยมวิทยาเผยสภาพอากาศวันที่ 1-6 ตุลาคม 64 ทั่วไทยมีฝนเพิ่มโดยเฉพาะภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ครับเตรียมรับมือฝนตกหนักบางแห่งด้วยนะครับผมแต่ว่าไม่มีพายุนะครับท่านผู้ชมในช่วงนี้นะครับก็คือมีการโพสต์จากแฟนเพจของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับว่าเตือนข่าวบิดเบือนกรมอุตุเตือนจะมีร่องมรสุมพายุเข้าประเทศไทยในช่วง 1-3 ตุลาคมนี้อันนี้คือเป็นข่าวบิดเบือนนะครับผมจากตรงนี้นะครับไม่มีพายุนะครับจากกรณีข้างต้นทางกรมอุตุนิยมวิทยากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้ชี้แจงว่าร่องมรสุมที่กล่าวถึงเป็นเพียงร่องมรสุมกำลังอ่อนไม่ใช่ร่องมรสุมพายุซึ่งจะพาดผ่านภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างครับ ขออภัยครับประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะทำให้มีกำลังแรงขึ้นทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นกับมีฝนตกหนักบางแห่งแค่นั้นนะครับผมไม่มีพายุนะครับแล้วก็จากเว็บเพจของ Anti Fake News นะครับ Anti Fake News ก็คือ ต่อต้านข่าวบิดเบือนข่าวปลอมนะครับของ Thailand นะครับ Anti Fake News Thailand ก็แจ้งว่านี่เป็นข่าวบิดเบือนที่จะมีพายุเข้า 1-3 ตุลาคม 64 นะครับผมก็รายละเอียดเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ โอเคการพยากรณ์อากาศนะครับช่วงวันที่ 1-6 ตุลาคมนั้นร่องมรสุมกำลังอ่อนจะพาดผ่านภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างครับประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นกับมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ครับนี่ก็เป็นการคาดหมายลักษณะอากาศ7วันข้างหน้าซึ่งก็คาดหมายลักษณะอากาศ 29 กันยายนถึง 5 ตุลาคม 64 นะครับซึ่งข้อเวลาใกล้เคียงกันนะครับผมโดยส่วนใหญ่แล้วทางกรุงเทพมหานครก็จะมีฝน 40-60% ของพื้นที่ครับภาคกลางก็ประมาณ 40-60% ของพื้นที่รวมทางภาคตะวันออกด้วยนะครับมีฝน 40-60% ของพื้นที่นะครับผม โดยภาคเหนือก็จะมีฝนนะครับ ภาคเหนือกับภาคอีสานมีฝนร้อยละ 30-40 ของพื้นที่ครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ อันดามันมีฝน 40-70% ของพื้นที่ ตลอดช่วงมีฝนตกหนักบางแห่งครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนนะครับ ฟ้าคะนองนะครับ 40-70% ของพื้นที่ตลอดช่วงฝนตกหนักบางแห่งนะครับผม แล้วก็นี่เป็นการแจ้งข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ มีสายด่วนอยู่ที่ 1182 นะครับผม โอเคท่านผู้ชมสำหรับการแจ้งข่าวนะครับ จากกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็การแจ้งข่าว ปลอมนะครับ พายุเข้านะครับ ไม่มีท่านผู้ชมก็เป็นเพียงมรสุมกำลังอ่อนเท่านั้นนะครับ 1-6 ตุลาคม 64 จะมีฝนเพิ่มขึ้น แต่ก็ไม่มากเนาะประมาณร้อยละ 40-70 เนาะทั่วประเทศเลยโดยประมาณนะครับ อาจจะไม่เท่าในช่วงของพายุเข้าที่ผ่านมา ซึ่งพายุเต้นหมูนั้นก็ทำให้ประเทศไทยนั้นมีน้ำท่วมหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโซนของแม่น้ำสายทางภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานแม่น้ำมูลแม่น้ำชีนะครับแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยในช่วงนี้ก็คือจะมีการ มวลน้ำได้ไหลไปสู่ทางตอนล่างของประเทศนะครับ ทางภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานจังหวัดอุบลด้วยเนาะก็เตรียมรับมือกันนะครับผมติดตามข่าวพื้นที่นี้ของท่านให้ดีนะครับ ว่าแต่ละพื้นที่นั้นจะมีการรายงานข่าวที่แตกต่างกันออกไปนะครับ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องที่ประสบปัญหาอุทกภัย ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันด้วยดีนะครับผมลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ